คือเริ่มมาเลยครับแก้ควยจ้ะแก้ควยหอมๆจ้ะลองเอาหนึ่งถุงนะคะได้เลยจ้ะเอาถุงหนึ่งนะครับแต่ละถ้วยได้เลยอร่อยแน่เลยใช่ไหมขอบคุณนะจ๊ะก่นะอนจะไปทำอย่างอื่นอ่ะเจะโอลอยากให้ไปอุดหนุนคุณแม่ก่อนอ๋อนี่ร้านคุณเหรอครับ,ค,รบคุณนี่ขยันจังเลยนะครับค่ะ เราเจออ๋กลับไปแล้วหรอลูกแล้วนั่นพาใครมาด้วยอะ่ะลูกค้าค่ะแม่แล้วแม่ขายดีไหมอะ่ะขายดีสิลูกอีกไม่กีก่แกลอนก็หมดละงั้นผมเามาหมดเลยครับขอบน้ำใจมากนะจ๊ะเพราะหนุ่มนี่รูปหล่อและยังใจดีอีกนะงั้นเดี๋ยวจะอ๋อขึ้นรถให้นะคะ ไปหมดเลยอ่ะจะรับกี่ถุงดีคะเดี๋ยวเข้าไปขายที่โรงพักนะครับไปยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนซู้อ่าจะไปไหนก็คุณถูกจับแล้วครับข้อหาหลอกลวงผู้บริโภคจะไปหลอกลวงใครได้ยังไงดูสซีฉันไปกลาขนาดนี้ใช่พวกก่อนอ่ะมั่วแล้วมั่วเหรอมั่วเหรอโอ้ยโอ้ย ประหยัดไปเยอะเลยอ่ะน้ำฉี่นี่แหละเหมือนน้ำแก๊อ้วยที่สุดแหละแม่วันนี้หนูขายน้ำหมดแล้วนะในที่สำคัญน่ะกําไรบานเบิะดเลยแม่พูดมากอยู่นั่นแหละเห็นไหมแม่บอกแล้ววิธีนี้ดีที่สด เป็นอย่างที่ผู้กองบาสบอกทิ้งด้วยไม่ได้แค่นี้ก็จับพวกคุณได้แล้วแค่ลูกกับลิปอ่ะก็อาจจะตัดต่อก็ได้นี่คิดว่าตัดต่ออีกเหรอผู้กองเอาไงดีครับงั้นผมจะพิสูจน์ทุกคนเห็นเองครับคุณครับครับ ด่วยน้ำเกลืสูตรพิเศษเนี่ยป้อได้พวกเขาสองคนได้ไหมครับมึมันมม่ไม่เอาเลย <ข IES! S 2> ทีนี้เนี่ยก็ไปขายที่ฮ่องกงก็ได้แล้วนะ ปล่อยฉันไปเถอะนะฉันแก่แล้วอะเนอครับครับตัวหไปอ้า